มาครับอยู่กับผม MSK กับเกม Pokemon TCG Pocket ครับ วันนี้ภูมิใจเสนอ deck ใหม่ล่าสุดใหม่ยิ่งกว่า Pack Space Time SmackDown อีกนะครับ เพราะว่ามาพร้อมกับกิจกรรม Event Drop ของ c r e s e l i a EX นะครับ deck นี้คือ deck Cresselia นั่นแหละ อธิบายความสามารถของ Cresselia EX กันนิดนึงแล้วกันนะครับ ตัวนี้มาใหม่นะ มี ability ที่เวลาเราติด Energy ให้กับตัวเนี้ยครับ ที่เป็นจี้พลังจิตนะ มันจะ heal ตัวเอง 20 ติดจี้มันให้ได้เยอะๆนะครับ เพื่อให้ตัวเองเนี่ย regen เลือดขึ้นไปทำให้อีกฝ่ายเนี่ยตีเราไม่ตาย ส่วนท่าตีนะครับก็จะเป็นท่าตี 3 Energy ความรุนแรงอยู่ที่ประมาณ 80 damage ก็ถือว่ามาตรฐาน standard นะ ไม่ได้มีอะไรโดดเด่นแต่ความอึดเนี่ยเป็นที่ 1 อยู่ละ ผมเอามาเล่นกับตัวอย่างการาวอนะครับ ซึ่งมันจะทำให้เราติดจี้พลังจิตได้เยอะจาก ability ของมัน Side Shadow ที่สามารถเอาจี้พลังจิตไปติดให้กับตัวบน Active Zone ของเราได้ แล้วก็มีติด Mew EX มาช่วยในเรื่องของ damage นิดนึงแล้วกัน เพราะว่า deck นี้เองเนี่ยต้องบอกว่าแค่ Cresselia อย่างเดียวเนี่ยอาจจะไม่พอนะครับ ที่เหลือนะก็จะเป็นการ์ดสายหาของอย่าง Pokeball 2 ครับ Pokemon Communication 1 แล้วก็ Mystical Slap 1 นะครับ อธิบายนิดนึงก็คือถ้าเราเปิดการ์ดไปบนสุดเราได้พลังจิต เราก็จะเอาขึ้นมือได้ แต่ถ้าไม่ใช่ก็สับลงไปนะเผื่อใครลืมหน้าการ์ดไปนี้กันโปโอ๊ก2นะครับ แล้วก็เป็นภาคภูมิ Giant Cape 2 เพิ่มความอึดให้กับ Cresselia ของเรา Leap 2นะครับ เพราะว่าเราต้องถอย 2 จี้ แล้วก็ดอน1นะครับ เราผลัก Energy จากใน bench ของเราขึ้นไปให้ Cresselia เดี๋ยวไปดูgameplay กันดีกว่าครับว่า deck นี้มันจะฮิวโหดขนาดไหน Let's play ครับผมขอ full combo โชว์แบบคุณผู้ชมเลยได้ปะผมอยาก heal turn หนึ่งสัก turn ละ60อะเจอพลังจิตด้วยกันผมว่ามีแวววะมีแววผมจะได้โชว์แล้ว อาจจะเป็น Cresselia เหมือนกันหรือเปล่า โอ้ ไม่ใช่ครับ เป็นสามทหารเสือ มีมิวทูเป็นกำแพงด้วยนะ deck นี้ ความเศร้าที่ผมคิดว่าเราเจอกับ deck เนี่ยก็คือ deck มันตีแรงมากนะครับ เราโดน one shot ตายได้ ดังนั้นผมจะต้องผ่านกำลังคิดว่ามิว EX ก๊อปท่ายตัวนี้ได้หรือเปล่า อาจจะไม่ได้นะครับก๊อปได้อาจจะตีไม่ได้ ตอนนี้ผมต้องการ Cresselia อันนี้ออกไป สวย แล้วก็ Teleport Ross ครับ เอา Cresselia ขึ้นไป มา นี่แหละ จะเป็นเกมที่ทุกคนได้เห็นความโหดของเคสซิเลีย ถึงแม้ว่าเขาจะมีแต่ท่าตีหนักๆนะครับแต่ผมก็ไม่หวั่น โอ้โหมันมาแล้ว2ตัว ถ้าเขาเริ่มติดจี้ให้กับตัวไอ้เจ้ามีสปริตเนี่ยผมจะแย่นะ ตีแรงว่ะ ตีแรงก็จริงแต่ว่าเลือดน้อยมากเดี๋ยวต้องคิดว่าเราต้องทำยังไงกับเขาดี ถ้าให้ดีเนี่ยผมควรจะต้องมีเครซิเลียสัก2ตัว เฮ้ยแต่เขามาติดจี้ลงตัวนี้หมดเลยอะ เขามาติดจี้ลงมิวทูหมดเลยเหมือนเขามีแผนการนะ เอารอสก่อนแล้วกันนะครับ ผมไม่กลัวเดี๋ยวผมก็ติดจี้เครซิเลียส่วนเหมือนกันนะตอนนี้ยังไม่ได้ฮิลเพราะว่ายังไม่เจ็บ ก็จบ turn เหมือนมีมิวทูไว้เป็นกำแพงอย่างเดียวเลยอะเด็กนี้ รู้สึกว่าจะเป็นแบบนั้น ติดเคฟด้วยครับให้กับมีสปริตเพิ่มอีก20 HP ซึ่งเป็นอะไรที่ดีสำหรับเขามากนะเราจะตีเขาไม่ตายในครั้งเดียวแล้ว ผมเองก็ติดเคฟเหมือนกันครับ ไซคิกแฟต แต่เวลาที่แบบเราแบบเลือดไม่ลดเลยติดจี้ไปเพิ่มไปผมว่าไม่รู้สึกคุ้มเท่าไหร่นะ โอ้เหมือนเขาแบบกล้ามากอะที่เอามิวทูมาตี ผมอยากโชว์การฮิวให้เพื่อนๆดูแล้ววะ แต่ว่าเติมตัวใหม่น่าจะดีกว่า เราเติมแคสซิเลียตัวใหม่รอดีกว่านะครับถ้าเป็นแบบนี้เดี๋ยวฮิวค่อยว่ากัน ฮิวไว้ที่หลัง โอ้โหแต่ตัวนี้มันปั๊มจี้เพื่อนได้นะอูซี่เนี่ย เด็กนี้คือผมเพิ่งเจอ น่าจะครั้งแรกเลยนะครับ มันตีทีละ20แล้วก็ปั๊มจี้เพื่อนข้างหลังได้ ส่วนเราเองครับเรา Mystical Slap อะ ตามหา Gardevoir โอ้ไม่มา ใช้ไม่เคยติดใบนี้ ผมฮิลให้กับ Cresselia ครับ เพื่อโชว์ ability ให้ทุกคนได้ดู นี่ฟื้นฟู คือคิดดูว่าถ้าเกิดว่าเรามีเป็นไอเนี่ย Gardevoir ถ้าเกิดว่าเรา heal ได้ turn ละ20อะแบบฟรีๆอะเก่งไหม ไม่เก่งหรอก <laughs> แต่ปัญหาจริงก็อยู่ที่ตัวเนี้ยแหละผมก็ ต้องตีเขาเข้าไปต้องฆ่าตัวนี้ให้ได้ มาวะเขาจะเอาตัวนี้ขึ้นมาวะ มาละกาดาวอ ฮิลครับ ติดจีแล้วฮิล20ไอ้ผมกลับมาเลือดเต็มได้ครั้งนึงนะแต่เลือด60ก็กำลังดีแล้วเราติดจีเครซิเล็กตัวนึงเลย ตีป่ะ ความยากลำบากมันอยู่ที่เราขาด damage ในการปิดเกมเลยแหละ ผมเป็นกังวลมาก ตอนแรกกะว่าจะเอาไปเล่นกับมิวทูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวมิวทูมันจะเด่นจนแบบมันกบเครซิเลียไปก็เลย ใส่แค่มิวเอ็กก็พอ ขอดอนขึ้นมือไปหนึ่ง อยากจะโชว์ full heal ตั้งว่าฟาเฟตขึ้นมาว่ะ damage ที่คุณทำนะ มันไม่ได้ มีแผลสักนิด ผม heal ผม heal <laughs> แล้วผมก็ heal อีกผม heal อีกผม heal โชว์ heal จนอีกฝ่ายต้องยอม ผม heal ผม heal ผม heal อ้าวใช้ดอนแล้ว heal ไม่ติด ทำไม อ๋อโอเคผม get ละ ดอน heal ไม่ได้ดอนอาจจะไม่ work ละ ดีที่ใส่มาแค่ใบเดียวนะครับ เพราะว่าดอนอ่ะมัน เอา energy มาจากข้างหลังของเราแต่ว่าเอฟเฟกต์ตัวเนี้ยจะติดเมื่อเราเอา energy มาจากพวกไอ energy zone มาใส่นะครับก็ต้องระวังตรงนี้นิดนึงแต่ผมว่าดอนก็ยังมีประโยชน์อยู่ สวย สู้ชาวบ้านไม่ค่อยได้นะครับเริ่มหลังก็จะเป็นอะไรที่ดีกับเรา จะทำให้เด็กเราเก่งขึ้นมาเลย <laughs> สายฟ้าอย่างนั้นเหรออย่านะ เป็นปิกาจูโจติกกับแซปดอสนะครับเด็กนี้ คือกะว่าตีปุ๊บไม่ให้เราถอยหนี แต่คนอย่างพี่นะไม่เคยถอย เคซี่เลียเคอเรียมาครับผมจะติดจี้แล้วก็ผ่าน ติดจี้ติดผ้าคลุมดีกว่าติดจี้ติดผ้าคลุมแล้วผ่าน เพราะว่าตาที่แล้วก็โดนเรการ์ดมาแล้วครั้งหนึ่งนะรู้สึกว่าคนในแรงเนี่ยมันเชื่อใจไม่ได้ เดี๋ยวพูดว่าแรงก็ไม่ได้นะครับเกมนี้มีโหมดแรงคนใน โหมดต่อสู้มันเชื่อใจไม่ได้นะครับ40 damage 30เอ้ย11จี้ตี30เข้ามาก่อนเนี่ยถือว่าเวลาที่แรงมากผมสแลปไป โอ้โหไม่เคยติด ของแท้ครับใบนี้เราฮิวครับ แล้วผมอยากที่จะหา อย่างน้อยเราหาร่างหนึ่งของ เคอเรียไอเคอเรียขึ้นมาก่อนแล้วกันนะ เราจะได้1แล้ว2 3จะได้แปลงร่างไวๆโอเคเยี่ยม ดีที่สุดเป็นการที่ the best of the year มาก แสดงว่าตอนนี้มีแค่กาดาวอนะครับที่จะ work อะ work กับการไปเนี่ยถ้าไม่ใช่กาดาวอก็ ทำอะไรไม่ได้ละ <laughs> ฮิวขึ้นไปอีกมาดิอึดอะ มาเก็บไป1ครับเหลืออีก2 point ให้เก็บกัน เหมือนตอนเนี้ยเขาแผนของเขาเนี่ยจะเอาแซปดอสมาสู้กับเรา โปเกมอนใน deck ไม่มีแล้วแซปดอส 2G เตรียมขึ้นมา turn หน้า เอ้ยไปไหนวะเนี่ย ติดจี้ฮิวไปเราชิวๆอยู่แล้วครับ เราได้เวลาเซต การ์ดให้ bench มีทุกอย่างยกเว้นรอส ผมจะติดจี้ทำไมวะนี่มัน 4G แล้วนะ ติดฮิวเท่ๆเฉย แต่จริงๆเนี่ยผมติดเพื่อ play around ไอ้แซปดอสมันออกหัว3หัวนะครับ เราจะได้ไม่ตาย ไม่รู้ว่าผมพลาดหรือเปล่า อาจจะไม่อะเข้าข้างตัวเองไปก่อน เข้าข้างตัวเองไปก่อน Rocky Helmet ติดให้กับ อีวุยผ้าคลุมติดให้กับแซปดอสครับเพลงนี้ ขอโดนแค่สัก50 damage เอาคันคัน สวย ไม่สวยไม่สวยไม่ดี เล่นกันแรงจริงๆนะ ฮะ เล่นกันแรงจริงๆถอยแล้วกันนะครับ ลีฟมา ผมจะเอาเป็นอีกตัวหนึ่งขึ้นไปครับ ติดจี้ เรารอลุ้นดวงเขาว่าจะไม่ดีจบ turn ที่ผมไม่เอาเครซิเลียยืนเนี่ยเพราะว่า เหมือนถ้าเกิดว่าผมเอายืนนะเขาจะสลับตัวแค่สลับอีวุยขึ้นมาตีเราได้ผมว่าไม่น่าจะ work เท่าไหร่ เราควรจะเอาตัวนี้มาแทงนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเขาตีไม่ตายอ่ะเดี๋ยวผมใส่ damage เขา อู้2โจเทออน turn หน้าผมตีเขาได้แล้วเข้า damage เต็มๆ80ถ้า turn นี้ไม่ตายนะ เฮ้อพี่ก็เวอร์เกิน เอ้ยอ๋อถึงเวลาของมิวเอ็กอะ ติดจี้แล้วเคาะไปก่อน20แล้วก็รอลุ้นดวง โอ้ยมัน3หัวมา2ตาติดแล้ววะ รอลุ้นดวงรอลุ้นดวงดวงยังไหว บูด้วย ไปแม่เจ้า แบบนี้ผมแย่เอาหน่อย อย่าเยอะโอเคแบงค์ละ1แบงค์ละ2เข้าแค่ นิดเดียว101ถ้าจะพูดถึงเรื่องดวงนั้น ผมน่ะเหนือกว่าคุณอยู่แล้วขโมยจี้จากเครซิเลียให้มิวเอกครับแล้วก็ ดันจี้เข้าไปอีกเม็ดหนึ่ง มันเป็น turn ตัดสินของผมแล้วไป Genome Hacking Thundering Hurricane โอกาสเดียวเท่านั้นครับ1ใน14ล้านความเป็นไปได้ผมต้องทอยได้หัว4หัว เรียบร้อย <laughs> ชีวิต แต่ เรายังมีโอกาสรอดครับ1 ใน 14 ล้านความเป็นไปได้เหมือนกันที่เราต้องรอด เขาเอาอันนี้ตีอยู่หัวเดียวเอ้ยต้องไม่ได้หัวเลยต้องไม่ได้หัวเลย โอเค โอเคเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมก็เยี่ยมก็แย่แล้วตายแล้ว โอ้ GG GG เจอกับเด็กน้ำผมว่าน่าจะได้อยู่ ขอแค่ไม่ใช่ Darkrai อ่ะผมได้หมดนะครับ ยกมาเลย ทุก deck ใน meta เมื่อกี้ยังแพ้สายฟ้าอยู่เลย <laughs> ยังแพ้ซับดอสอยู่เลย เรา Mystical Slap ไปก่อนครับ การ์ดที่ไม่มีวันใช้ติด นี่ไงต้องประชดมัน แล้วก็โป๊กบอลครับขอให้ไม่ใช่เคซิเลีย นี่ไงประชดต้องประชด ต้องออกลูกประชดไงถึงจะมา เรา full combo แล้วครับ ผมโป๊กไป ขอผ้าคลุมสักใบอาจจะแจ่มแมวมากแต่ตอนนี้ต้อง จบ turn ไปก่อน turn หน้าผมจะติดจี้ให้กับรอสแล้วก็เดี๋ยวเราสลักเครซิเลียขึ้นไปนะครับ มันจะเป็นแมตช์ระหว่างเครซิเลียเจอกับพาวเกีย ซึ่งไม่ต้องบอกก็รู้ว่าใครจะชนะ แต่มันต้องมีแหละวะทางที่เราจะชนะใช่ปะ ติดอันนี้ตีเลย กำลังคิดอยู่นะครับว่าถ้าเกิดว่าเราฆ่าไอ้มานาฟี่ไปอ่ะมันจะเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยง ที่ดีพอจะฆ่าเขาได้หรือเปล่า คือไม่ควรปล่อยให้มันอยู่นานเว้ย turn หน้าเราก็ฆ่าเขาได้เหมือนกัน นั้นผมเอาเลยแล้วกัน turn นี้ตีไปก่อน turn หน้าเรา leave ครับเรา leave เอาเครซิเลียขึ้นมาเราติดจี้เราดันจี้ เราต้อง leave turn นี้เลย turn หน้าเราใช้ดอนนะ โอเค ยังมีหวังอยู่ครับเขายังแค่2จี้อยู่2จี้ก็ยากเขา3จี้แล้ว ผ้าคลุมผ้าคลุมผ้าคลุมต้องหาผ้าคลุม โอเค มาคุมมายังพอหวังได้ ยังไม่หมดหวัง ดอนดูดจี้ครับ แต่ว่า ผมว่ายังไหววะยังไหวเพราะว่าเขาตีเรารอบเดียวไม่ตายใช่ไหมเราฮิวสวนคืนขึ้นมาได้ เขาเอาผมไม่ลง พูดแค่นี้ดีกว่า มีแค่ Giovanni นะครับที่จะชนะเกมนี้ แต่เด็คเข้าเกียร์ส่วนใหญ่จะไม่ใส่หรอกแล้วก็จังหวะที่เขาตีเราไปอะครับเขาต้อง cooldown ตัวเองอยู่ประมาณ 2-3 turn ถึงจะกลับขึ้นมาตีได้ใหม่ ตีเข้ามา โอ้ยมันตัดท่อน้ำเลี้ยงผม มันตัด การฮิวของผม โอ้โหโคตรร้ายว่ะ ไม่เป็นไร ก็ต้องเจอเครซิเลียแล้วล่ะ ฮิวขึ้นไปครับแล้วก็วางรอสเอาไว้เป็นอัน จบ turn จริงๆเราน่าจะต้องหามิว EX นะ ถ้าเราหามิว EX จะ สถานการณ์ดีกว่านี้ ทีนี้เขาอาจจะต้องถอยพอเกียร์กลับไปก่อนเฮ้ย มันสวนมันสู้อ่ะ คิดว่าเป็นเทพแล้วจะทำอะไรก็ได้เหรอคิดว่าเป็นเทพแล้วจะโยนเหรียญชนะเหรอ โอเคหนึ่งหัวหนึ่งหัว ได้อยู่ได้อยู่ ถอยเปล่า ไม่ถอยแตกนะ เอองี้ดิ แต่เลือดเรา160แล้วอะผมไม่ได้กลัวอะไรเลยนะครับตอนเนี้ย ผมรู้สึกว่าความกลัวไม่มีอยู่จริงว่ะ ก็เลียไป หรือว่าติดจี้อย่างเดียวอะ <laughs> เลือดเต็มก็ยังติดอะ ติดคูอะ มาดี ใบเดียวที่เขาจะชนะผมอะคือผ้าคลุมอะผ้าคลุมมายังเผลอๆยังไม่ชนะเลยพูดจริง เพราะว่ามันต้องมี cooldown ระหว่างการตีนะพอเกียร์ นี่ขนาดผมปล่อยให้เขาโชคดีไปเยอะนะ โอ้มันมาตัวที่สองแล้วเด็ปัญหา <laughs> ถอยว่า ถอยว่า เอาแล้วตัวนี้ไม่มีค่าถอยนะ ไปติดตัวหลังหมดแล้วครับโป๊กบอลใบสุดท้ายในมือ ทำให้ผมรู้เลยว่าไม่มีการแก้เกม ยอมไหม จงยอม จงยอมต่อหน้า Cresselia เราวิจัยสักนิดนึงโอเคมิว EX มาลงไปเลยแล้วกันนะครับ เราเตรียมจี้ให้มิว EX บ้าง เพราะมิว EX นี่จริงๆเป็นกุญแจสำคัญในการเอาชนะพาวเกียร์นะ มีอะไรจะมาพลิกไหมไม่โอ้ยเวปโพเรียน อย่านะมันดูดจี้ขึ้นไปหาพาวเกียร์หมดเลยนะครับถ้าอย่างเงี้ย แบบใส่สุด มาปิดเกมแบบมีศักดิ์ศรีอะไรมันไม่ดูดตัวนั้นขึ้นมาดูดตัวหลังขึ้นไปดิ เอ้ย ไอหมอนี่มันสลับไปสลับมามันไม่ยอมมาดิ มันทำเท่ครับทุกคน มันทำเท่มากมันคิดจะชนะผมด้วยเวนี้ เอาเรื่องอยู่วะ ไว้ลายวะ คิดแป๊บนึงนะครับเขาต้องถอย2โอเคโอเคโอเค ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ เลยยังไม่แพ้แต่ก็ไม่ได้การันตีว่าเราจะชนะชัวร์100% คือสิ่งที่เขากำลังจะเล่นกับผม สิ่งที่ผมต้องทำนั่นก็คือ ไม่เพลย์เราอะไรทั้งนั้นครับติดจี้ให้มิวเอ็กแล้วก็ โป๊กบอลไปหนึ่งที เราโป๊กบอลช้าเกินไปนะเรามีกาดาวอนี่หว่าใช่ปะ กาดาวอ ลง ดันจี้ ตีปะ สองใบสุดท้ายในเด็คของผมมาเป็น Cresselia 1ใบกับผ้าคลุม1ใบนะครับ สิ่งที่ทำให้เขาชนะได้มีแค่ มิสตี้ ถ้าอย่างนี้เขายังยื้อได้วะ มันยื้อขั้นสุดวะ ยอมไปแล้วโอ้ใจจะขาด มาอีกสักเกมนะครับกว่าจะมาถึงจุดเนี้ยผมต้องบอกทุกคนเลยว่า แอบโดน Darkrai ยำไปหลายตาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาที่ผมเจอ deck ที่ไม่ใช่ธาตุมืดเนี่ยผมจะเน้นพิเศษ ผมจะเอาความโกรธที่ได้รับมาจาก Darkrai เนี่ย สั่งสอนคนอื่น <laughs> เราจะเอาความโกรธนั้นมาฆ่าทุกคน ดูดิกอนตั้งโจมตีแบบนี้ อาจจะได้เห็น สิ่งนั้น อุ๊มีโฟกี้ครับมีโอเคใครดิว ใช่ ตอนแรกนึกว่าจะไม่ใช่แต่สุดท้ายก็ใช่ ผมก็เอาเครซิเลียขึ้นไปเลย เราติดจี้ให้รอสแล้วก็รอส teleport ครับ ตอนนี้ไม่ได้แคร์นะว่าแบบ ไอ้ดูริกอนเนี่ยมันจะตั้งโจมตีหรือเปล่าเพราะเราฮิวตัวเองได้ตลอดเวลา ผมต้องทำแค่ ต้องฆ่าเขาให้เร็วอะไม่งั้น ตัวนี้มาเราจะแย่ มากๆด้วยแย่มาก โอเค มิวเราก็มาไง ผมอาจจะเอามิวไปกดดันเขาข้างหน้าดีปะ เอาเคสซิเลียก่อน แล้วก็มิวแปะ รอสอาจจะไม่ต้องนะครับแต่เดี๋ยวเรารอ คอมมูทีหลัง เธอหน้าผมตีได้แล้ว โอ้แต่เขาก็มาแล้วเหมือนกันวะ แบบนี้ไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่นะ เกเรียมาครับ จี้เขายังจี้สายฟ้าอยู่ เพราะฉะนั้นผมยังเล่นได้งั้นเราก็ดอน ยังมีเวลาให้เล่น เจ็บนิดหน่อย ยังจี้สายฟ้าอยู่ <laughs> ผมว่าเขาเกลือวะ โอเคละโอเคละเรามีเวลาละ เรามีเวลาให้ตั้งตัวละ กาเดวอลไปแล้วก็เดี๋ยวเซตอีกสักตัวหนึ่งนะครับ ร้อยตัวหนึ่ง กาเดวอลติดจี้ให้ตัวข้างหน้า เพื่อทำการฮิล แล้วก็ติดจี้มิวเอ็กเผื่อไว้ ตีเข้าไป เลือดเราจะเต็มตลอดเวลาเราแค่ต้องอดทนไว้ ยังจี้สายฟ้าอยู่ <laughs> โอ้โคตรท้ออ่ะ เป็นไคริวที่ช่างโชคร้ายแล้วกันแต่ผมว่า turn หน้าเดี๋ยวได้ละอีกสัก2 turn อ่ะ ผมจะโดนในตัวกบตีใช่ไหมเราอาจจะต้องติดจี้มิว EX นะครับ เราฮิวแค่110พอปึ๊บ มิว EX เติมจี้ เพื่อให้มัน standby ให้พร้อมแล้วก็ตัวนี้ฆ่าตัวนั้นไป คิดดูว่าถ้าเกิดว่าผมมี2ตัวนี่ผมฮิวยับอ่ะ นี่ขนาดมีกระดวอตัวเดียวนะครับ ยังจี้สายฟ้าอยู่ <laughs> เอ้ยไม่ได้โชว์อะไรเลยเกมนี้ ชนะเพราะเขายังจี้สายฟ้า แล้วก็จี้สายฟ้าตลอดไป นี่แหละคือความเก่งของเทพแห่งฝันดีครับ Cresselia EX ผมไม่ได้เก่งแค่การฮิวเท่านั้นดวงผมก็เข้าขั้นเทพด้วยเหมือนกันลองไปเปิดลองไปทำอีเวนต์นี้กันได้นะครับแล้วก็สะสมมาให้2ใบนะเพราะว่าการ์ดพวก promo เนี่ยมันจะไม่ได้เปิดให้แลกกันได้เหมือนการ์ดปกตินะครับ ก็ระวังกันไปด้วยแล้วถ้าเกิดว่าใครยังไม่มีการ์ดใหม่เล่นนะครับพิจารณา Elasticshop เป็นช่องทางการเติมของคุณเติมถูกกว่าเติมในเกมปกติ หลายเท่า วันนี้ผม MSK ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย